บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาห์ ครับในช่วงนี้กับผมจะนำเสนอคำถามที่ระบุว่า อิสลามมีมุมมองอย่างไรเกี่ยวกับการที่สตรีมุสลิมหรือมุสลิมะห์ทำการประกาศหาคู่ครองผ่านทางสื่อต่างๆเช่นสิ่งตีพิมพ์หรือสื่อโซเชียลมีเดียในยุคปัจจุบัน ทั้งนี้เนื่องจากเธอเกรงว่า หากว่าไม่มีการกระทำดังกล่าวแล้ว เธอก็อาจจะไม่มีโอกาสได้พบกับคู่ครองในชีวิตของเธอ สำหรับในประเด็นทำนองดังกล่าวนี้ กระผมจะนำเสนอคำฟัตวาของคณะกรรมการถาวรเพื่อการวิจัยทางวิชาการและการชี้ขาดปัญหาศาสนาของประเทศซาอุดิอาระเบีย ซึ่งมีชื่อเป็นภาษาอาหรับว่าอัลลุจนะอัดดาอิมะลิลบุฮูสอัลอิลมียะฮ์วัลอิฟตา เป็นคำฟัตวาหมายเลขที่หนึ่งเจ็ดเก้าสามศูนย์ดังนี้ อัสซุอาล มาฮุกมุอิลานุลบานาติอันอันฟุซิฮินนะฟิลญะรออิดวัลมะญัลลาต มะมุวาศฟาติฮินนะลิมันยัรฆบุคิตบะตะฮุน วัซซะวาจมินฮุน คำถามอะไรคือฮุกุมหรือกฎเกณฑ์ของการที่บรรดาสตรีได้ทำการประกาศตัวเธอเอง พร้อมกับระบุลักษณะและคุณสมบัติต่างๆของพวกเธอ ผ่านทางสื่อเช่นนิตยสารและหนังสือพิมพ์ เพื่อเป็นการตอบสนองให้กับบรรดาผู้ที่มีความปรารถนาจะสู่ขอพวกเธอ และแต่งงานกับพวกเธอเหล่านั้น อัลญาวาบ อิลานุลมารอะติฟิลญะรออิดวัลมะญัลลาติอัรรฆบะติฮาฟิซซะวาจิวะซิกริมุวาศฟาติฮา ยะตะนาฟามะอัลฮะยาอิวัลฮิชมะติวัสซิตร วะลัมยะกุนมินอาดะติลมุสลิมีนฟัลวาญิบุตัรกุฮ คำตอบของคณะกรรมการ การที่สุภาพสตรีได้ทำการประกาศผ่านทางนิตยสารต่างๆหรือหนังสือพิมพ์ เพื่อเป็นการบอกความปรารถนาของเธอในการที่จะแต่งงาน พร้อมกับระบุ ลักษณะและคุณสมบัติของเธอ การกระทำดังกล่าวนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ไปค้าน ต่อจารีตของความละอาย เกียรติยศและการปกปิด และยังเป็นการกระทำ ที่ไม่ได้เป็นธรรมเนียมปฏิบัติของบรรดามุสลิมทั้งหลาย ดังนั้น จำเป็นที่จะต้องละทิ้งมัน วะอัยฎอนฮาซะลอามัลุยะตะนาฟามะกิวามิวะลีฮิฮาอะลัยฮา วะกาวนิคิตบะติฮาอันตอรีกิฮิวะมุวาฟะกะติฮ์ และเช่นเดียวกันการกระทำดังกล่าวนี้ถือว่าเป็นการกระทำที่ค้านกับ อำนาจการปกครองดูแลของผู้ปกครองของเธอ ซึ่งการสู่ขอนั้นจะต้องผ่านทาง ผู้ปกครองของเธอและการยินยอมหรือเห็นชอบของผู้ปกครอง ซึ่งก็หมายถึง ผู้ที่เป็นวลีตามหลักศาสนา วะบิลลาฮิตตอฟีก วะศ็อลลัลลอฮุอะลานะบียินามุฮัมมัดวะอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม อัลลุจนะอัดดาอิมะลิลบุฮูษอัลอิลมียะฮ์วัลอิฟตา คณะกรรมการถาวรเพื่อการวิจัยทางวิชาการและการชี้ขาดปัญหาศาสนา ประธานอัชเชคอับดุลอาซีซอิบนุอับดุลลาห์อิบนุบาซ กรรมการอัชเชคอับดุลลอฮ์อิบนุกุดัยยาน กรรมการอัชเชคซอเลห์อัลฟาวซาน กรรมการอัชเชคอับดุลอาซีซอาลเชค กรรมการอัชเชคบักอบูเซด วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
الله.